สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้วันเสาร์พี่น้อง วันเสาร์วันที่ 4แม่พายุเข้าทั้งวันเลย เข้าเบิดมือเบิดเว้นครับ จะเห็นได้ว่ารถทีมงานอื่นก็จอดครับ แต่ว่าเฮียนะไม่จอดครับ 320D กระบอกดำ กระบอกดำตัวนี้เจแปนครับ <laughs> แกแกะกล่องมาได้9 ปี 9 ปีใช้งานหนักเลย21,000 กว่าชั่วโมงครับ ประมาณ 21,200 ชั่วโมงครับ โอ้กำลังจะได้ระดับอยู่ ขุดอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ครับ ดูครับฝนมา แต่ก็ ถือว่าได้แล้วครับ ที่ฝนตกไล่ระดับมาแล้วครับ 320D 6 สูบเทอร์โบ common rail ครับ ค่อนข้างจะเจ้าสำอางหน่อย common rail ต้องให้เขากินดีหน่อย อ้าวใส่เจ้าฮีโน่ VICTOR 500 ครับ 344 แรงม้า โอ้ แรงครับแรง <laughs> ดังกึดกึดกึดเลย แต่ก็ไปได้สวยครับ ดินเหนียวถ้าฝนตกนี่วิ่งไม่ได้ แต่ว่าถ้าแดดออกก็จะแห้งเร็วครับ แล้วก็จะแข็งโป๊ก <laughs> โน่นครับ โอ้ มีเจ้าฟอร์ดจอมพลังอยู่ครับ คุณปู เห็นบอกว่าขาย 200,000 นะ โอเคครับ ยังอยู่ที่เจ้าคอมมันเร็ว 320D แล้วก็ DGC นะครับ DGC โอ้ <laughs> โอ้ ใส่แกจะแคะฟันหน่อย ไม่ค่อยเจอแคทที่ชั่วโมงบินสูงๆครับ 21,200 ชั่วโมง ช่วงล่างก็ ตัวนี้แกะกล่องมาครับ แกะกล่องเมื่อ 9 ปีที่แล้วใน 4,100,000 ครับ ก็รถจะชั่วโมงน้อยชั่วโมงเยอะ สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับคนดูแลครับ รุ่น M0 ครับ M0 กับ Mark 5 อ้าว จอดแองแมงอยู่ครับ แค่หน่อยแค่ <laughs> พี่หลงกำลังมาครับ โอ้แต่ ปานะนี่แกปานะ แกจะไม่ค่อยหยุด เอาให้จบว่าตรงนี้ รู้สึกว่าดินเหนียวนี่แน่นเปรี้ยเลย อ้าวพี่หลงครับพี่หลง จะเอาทางนี้บ่ อ๋อกินฝั่งนี้ครับ เออ <laughs> ถอยมาถอยมา เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวแล้ว วัยรุ่นครับวัยรุ่นครับ ตัวนี้เพิ่งไปซื้อมาเปล่าเนี่ย FN 527 10 สปีด เดี๋ยวดูว่าเขาวางอะไรมาครับเครื่องเดิมไหม เฉินหลงหรือว่ามิสุพี่หลงครับ โอ้ช่วงล่างใหญ่ แม่ติดสติ๊กเกอร์เลยครับ <laughs> เอ๊ะ กี่ตัวหมากี่ตัว กี่แรง ฮะ120 220อันนี้เอามาใหม่เหรอ <laughs> เพิ่งซื้อมา อ๋อ โอเค220นะ220ครับ220แต่ว่ากระบะเขาจะเก่าหน่อย แต่ว่าช่วงล่างเขานั้นเต็มไปด้วยพลังครับ เฟืองท้ายใหญ่ชัสซีใหญ่ ไอ้หนุ่มมะกันครับ CAT320D กระบอกดำโอ้ปลายท่อนี่ ยุ่ยหมดเลย จะปีนไหวไหมลูกพี่เอ้ย มันมึนเนี่ย ไหลลงน้ำเด้อเจ้า ไม่กั้นไว้ครับ ไปกั้นน้ำไว้ เมื่อกี้นี่ก็ตีไปน่าจะประมาณ1คิวครับตีไปเลย ป๋าไปไหนป๋าหน้า ยังไม่มาเหรอ โอ้ป๋าเนี่ย เอา slow ครับ slow โอ้ย ดันช่วยครับ อ๋อ โอ้สุดยอดครับ แรงแรงพี่น้อง <laughs> แกดันให้เลย220ครับ ผ่าน ต้องรีบหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวฝนมา อุปสรรคก็คืออุปสรรคของรถขุดนะครับจะกลัวฝน กลัวน้ำนะครับรถขุดจะกลัวน้ำไม่ใช่หมาบ้าแต่พี่น้องกลัวน้ำเนาะย่านน้ำดิ ย่านฝนครับ รถขุดย่านฝนเนี่ย แต่ว่า ไม่กลัวแล้ง บ่ย่านแห้งแล้งครับ อ่ะ <laughs> เดี๋ยวแกจะค่อยๆนี่ครับฝนตกมา น้ำก็จะขังอยู่ตรงนี้ ถ้าฝนตกสักชั่วโมงก็น้ำเต็มเลย ช่วงล่างไบเทค80 เซน roller 7 ตัว carrier 2 ตัวครับ เครื่องยนต์ 6 สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ cat ก็เป็นเครื่อง Cat นะครับ C7.1 ปั๊มเป็น Cat เลย boom arm ก็เสริมแผ่นเหล็กพิเศษ อ่ะ คันแรงๆต้องลงฝั่งโน้นครับ โอ้ Victor 500เดิมๆครับเดิมๆ เยอะ โอ้10 น็อตด้วยนี่ ไม่แน่ว่าคืนนี้ฝนจะลงอีกไหม รถทำงานประมาณ4 คันครับ จอดเป็น10พี่น้องจอดเยอะ เร็วครับคันนี้เร็ว จะเห็นว่าแกเซตระบบมาใหม่ นะครับ ป๋าเขาบอกว่าเจ้าสำอางหน่อย ก็ชอบกินของอร่อยครับ เพราะว่าเป็นคอมมอนเร็ว <laughs> ดู วิกเตอร์นี่ไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์ได้นี่ เร่งงานครับเร่งงาน คนขับนี่ใครเอ่ย นาคนเดิมไหม ปัจจุบันถ้าเป็น320D แล้วก็ DGC นี่ของหัวหน้าโจยนะครับ รุ่นเดียวกัน แต่ว่าเครื่องยนต์จะแรงม้าไม่เท่ากันครับ ตัวนี้แรงม้าจะประมาณ138ของหัวหน้าโจยนี่124สนใจก็เข้ามาดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์นะครับ อุปสรรค รถขุดก็คือน้ำ <laughs> กลัวน้ำกลัวฝนครับ จะเห็นได้ว่าถ้าภัยแล้งนี่รถขุดจะเยอะ แต่ถ้าฝนตกนี่หมอบกันเป็นแถวแล้วครับเอ้า344แรงม้า โชว์ความแรงให้ดูครับ ยอมรับครับ แรงจริงๆ เจ้า VICTOR 500ครับ ไม่ต้องเหยียบก็ไปซะแล้วโอ้344มีม้าอยู่344ตัวไม่ธรรมดาครับ ความแรงนี่จัดจ้านอยู่แล้ว แต่ว่าคุณปู่หลงก็220ครับ โอ้ยต่างกันตั้ง100กว่านะก็ธรรมดา เดี๋ยวพาไปดูรถไถข้างบนโอ้มืดมากแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวไผ่ตัวมันเนี่ยปะเนี่ย โอ้ยเปียกอีกแล้วเปียกอีกแล้ว <laughs> เป็นขุดบ่อขนาด700,000 คิวนะครับเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูเจ้า ซานี่ครับแล้วก็มาร์คทรี นะครับ มาร์คทรีแล้วก็160ส่วนนุ่นครับ จอดแองแมงเลย งานคิวยังไม่ถึง 50% ครับ ยังเหลืออีกเยอะ ก็ จบด้วย พี่หลง แล้วก็ Cat 320D ครับ ปัจจุบันก็ยังมีขายอยู่เก่าไทยนะ เก่านอกก็มีครับ เดี๋ยวพอพี่หลงขึ้นก็จะจบครับ ขึ้นจากบ่อนะ <laughs> แหม 320D นี่เร็ว อ้าวอย่ามองมาครับนะ มองผมอ๋อมีรถมา ไม่เป็นไร ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ